พี่นางเอกสาวเดินตามหวาน
เฮาก็ต้องทายเฮาก่อนแหละเนาะจังหวัด
น้องต่ายสู่ว่าทางหมอความสุขให้พี่น้องสำหรับทางคืนของมือนี้ครับสำหรับซิงเกิลเพลงบุญเรือสามขาขอใจพี่น้องฟังให้ได้เด้อพี่น้องครับซิงเกิลเพลงของกระต่าย
เฮาก็ต้องทายเฮาก่อนแหละมาจากสระบุรีสระบุรีค่ะคนบัตร 199 ว่าแม่นงานฟรีพี่น้องบัตร 199ดิ Oh my god อะไร เพิ่งรู้ตอนแรกนึกว่าบัตร 120 อุ้ยซ้อมมาแล้วซ้อมมาแล้ว
สู่ว่านันพี่น้องครับฝากกระต่ายเป็นลูกหลานพี่น้องจะลอยครับให้พี่น้องเป็นผู้สนับสนุนขอให้เป็นผู้ใหม่พี่น้องครับไอ้หลังไปแต่งตัวใส่สุดหล่อเพลงมาเตยพี่น้องเข้าก่อนในช่วงที่สองเนาะขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจนะครับขอบคุณมาไล่เห็นน้องใต้แม่ของผู้ใดเนี่ยหลายที่หลาย
มาแล้วจ้า ซ้อมมาแล้วชุดสีม่วงชุดสวยมาก วันนี้ชุดสวยมาก ทุกคนวันนี้บัตร199แต่คนแบบคนเต็มสังกะสีเลยเนาะ
กทมค่ะ ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องครับไปพี่น้องครับไปแต่งตัวใส่สุดหล่อเพลงมาเตยพี่น้องเข้าตั้งช่วงที่สอง
งานมา อ๋อค่ะ ก็โต๊ะค่ะ ไปแล้ว ผ่านไปแล้ว
เอาพี่น้องครับช่วงนี้ขอนำพาพี่น้องแฟนมาพบกับสองศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงาน
เจ้าลงมาเจ้าลงมาตกเลย ป้าสุดนี่มาบานแท้เนาะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยพร้อมกับศิลปินหมอลำเมืองขอนแก่นน้องแอนอรดีมอบความสุขให้แฟนๆครับ
เพราะว่า เพราะว่าอย่าง ห่มสแบงจ้า เปิดด้วยห่มสแบงแทงหัก
ก็โต๊ะสิออกไปลองเพลงนี้ก็โต๊ะค่ะ ว่ากูซ้ำสูง ว่ากูซ้ำสูงอีกก็โต๊ะค่ะ
ชุดสวยเนาะ ชุดเป็นผ้าไทยแบบสวยมาก สวยค่ะ เบลขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนเด้อพี่น้อง มันสิบ่ทันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาคลิปมาฝากเยอะๆนะ